ข่าวในวันนี้นะคะ คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็นั่งเป็นประธานหัวโต๊ะเลยค่ะ
อืม ครับ
ในการขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าชายแดนนะคะ มีการตั้งเป้าค่ะภายใน 3 ปีนะคะ จะต้องเพิ่มมูลค่า 2 ล้านล้านบาทเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทย เราจะไปติดตามความคืบหน้ากับคุณธนัญญานาคเงินค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เร่งขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์การค้าชายแดน ตั้งคณะทำงาน 4 ชุดแก้ไขปัญหาอุปสรรคการค้าและการลงทุน ตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าการค้า 2 ล้านล้านบาทต่อปีภายใน 3 ปี พลิกฟื้นเศรษฐกิจไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ภูมิธรรมเวชยชัยกล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมเตรียมการคณะกรรมการส่งเสริมการค้าและการลงทุนชายแดนและผ่านแดนระบุว่าหลังนายกรัฐมนตรีลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนและผ่านแดนเป็น 2 ล้านล้านบาทต่อปีภายใน 3 ปี จึงได้เชิญทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมร่วมกันเพื่อให้เป็นเอกภาพในการทำงานให้การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเติบโตที่ประชุมมีมติตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อดำเนินการ 4 ชุดเพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อนการทำงานด้านต่างๆในการส่งเสริมและอำนวยความสะดวกการค้าชายแดนและผ่านแดนของไทยตลอดจนแก้ไขปัญหาอุปสรรคการค้าและการลงทุน
วันนี้ภาวะภายในประเทศเนี่ย มันสร้างความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับการเป็นรัฐบาลประชาธิปไตย แล้วก็การมีรัฐบาลพรรคร่วมที่เป็นเอกภาพผมคิดว่าเป็นปัจจัยบวกนะครับแล้วก็การพยายามทำงานอย่างหนักในช่วง3 เดือนเนี่ยแม้ว่าอาจจะยังไม่เห็นกรอบของรูปธรรมงานมากแต่ว่าเป็นการสร้าง การวางพื้นฐานเงื่อนไขในการที่จะทำให้การค้าและการพัฒนาธุรกิจประสบความสำเร็จมากขึ้น แล้วตัวเลขที่เกิดขึ้นใน3 เดือนที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเป็นตัวเลขบวกเกือบทั้งหมดเพราะนั้นเราคาดการณ์ได้ว่าจะบวก
สำหรับตัวเลขการค้าชายแดนและการค้าผ่านแดนปี 2566 เดือนมกราคมถึงตุลาคมมีมูลค่าการค้าชายแดนและผ่านแดน 1,451,068 ล้านบาท โดยไทยได้ดุลการค้า 199,427 ล้านบาท